สวัสดีครับ ผมไบค์จาก Asayhi Channel ครับ วันนี้เราจะไป SetระบบLive จัดรายการนะครับ ตัดสลับสองกล้องที่บริษัท Food Passion นะครับ Food Passion เป็นเอ่อถ้าใครนึกไม่ออกก็คือบาร์บีคิวพลาซ่านะครับ เป็นบริษัท headquarter เลย ตามโจทย์ที่ได้มาก็คือเขาจะจัดไลฟ์จัดรายการ In-house จะสร้างทีมจัดกันเองนะครับ ไอ้ที่เห็นอยู่ข้างหลังเป็น GreenScreen แบบแบบเป็นผ้านะครับ เป็นผ้าเขียว GreenScreen ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ แต่ว่าไม่ได้ในสถานการณ์ตอนนี้ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยไฟน้อย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นผ้าแล้วมันไม่ได้ขึงตึงอ่ะ มันจะเป็นรอยยับแล้วก็จะตัดกรีนไม่สวย ไอ้ตัวเนี้ยแล้วยิ่งมาอยู่ข้างในตรงเพิงตรงนี้ด้วยนะ ยิ่งมืดเข้าไปใหญ่ เราก็เลยจะต้องมี GreenScreen ตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะใช้ GreenScreen ที่ขึงตึงตัวเนี้ยแทน อ่ะดังนั้นไอ้ตัวเนี้ย เก็บก่อน เกะก่อนนะครับ เกะก่อน ม้วนผ้าขึ้นไปก่อนนะ อ่ะ เราจะชำแหละหรือว่าจะยกไปทั้งอย่างนี้ ขอบคุณครับ อ่ะ ต่อ แล้วก็พื้นที่ที่เราจะใช้จัดรายการวันนี้นะครับ เราใช้ GreenScreen สองตัว เพราะว่าเราจะคุยกันประมาณสามคน อ่ะ ในห้องที่พื้นที่ใหญ่แบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าใช้อันเดียวมันไม่พอ แล้วก็เราจะยกไปใช้ข้างนอกด้วย มันก็เลยต้องเชนเป็นตัว GreenScreen แบบ portable ที่เป็น roll up ดึงขึ้นดึงลงนะครับ แล้วยิ่งในสภาพแสงที่มันแบบไม่ได้เยอะด้วย GreenScreen ต้องขึงตึงไว้ก่อน ทีนี้ลักษณะในการกางก็คือ ตรงตรงเนี้ยมันจะเป็นขาขา GreenScreen นะครับเนี่ยเป็นโลโก้ Elgato อยู่ตรงเนี้ย ขาเนี่ยหมุนมาก่อนหมุนได้ หมุนมา หมุนมาแล้วเราก็ พับมัน วางไว้แบบนี้ ตรงนี้จะมีหูหิ้ว เราก็หิ้วมัน พับมาแบบนี้ปุ๊บ ปลดตัวล็อก แล้วเปิดฝา แล้วก็ ดึงโลขึ้นมา มันก็จะเป็นแบบนี้ ตึงขึง สีมาตรฐาน อ่า มันดีตรงที่มันกางตรงไหนก็หยุดตรงนั้นครับ ปล่อยตรงไหนก็หยุดตรงนั้นเลย อันนี้ดีงามมาก ประมาณว่าถ้าเกิดว่านั่งเราก็เตี้ยได้ แต่จริงๆก็ผมก็ขึงขึงตึงสูงหมดอะ อ่ะ เหมือนกัน อ่ะ ลองปลดมาก่อนนะครับ ตั้งเลย ตามแผนคือเราต้องมากางไว้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดูข้างหลัง เนี่ยข้างหลังมันจะเป็นตัวล็อกแบบนี้ ถ้าเกิดว่า ปล่อยตรงไหนปุ๊บมันจะค้าง จะค้างตรงนั้นเลยนะครับ อืมแล้วก็พอต่ำมากๆปุ๊บมันก็จะถูกดูดเก็บเข้าไป แค่นั้น อ่ะทีนี้ก็คือเอามาวางซ้อนกัน ซ้อนกันประมาณ คือเกยๆกันประมาณนี้ อืม อ่ะ แล้วก็ โรลขึ้นมาครับปุ๊บ อ้าวรอดไหมเนี่ย อืม เจออีก แสงมันมาจากสองฝั่งมันจริงๆมันต้องต้องจัดแสงดีๆอืม อย่างตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันมีเงาเนี่ยมันอาจจะทำให้การตัดยากได้แต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวมันจะต้องลองถ่ายแล้วก็ลองตัดดูก่อนแล้วก็ค่อยเติมไฟอืมเพราะว่าตอนนี้เรามีไฟอยู่แค่สองดวงมันไม่พอหรอก อ่ะ GreenScreen ก็ประมาณนี้ที่เหลือเดี๋ยวลองไปจัดไฟแล้วก็เดี๋ยวตั้งกล้องลองถ่ายดูก่อน เอาละทีนี้ทุกคนดูจอมอนิเตอร์กันได้หมดแล้วต่อไปนี้เราจะมาทำตามโจทย์กันแล้วก็คือเราจะตัด GreenScreen สมมุติว่าเรานั่งอยู่แบบนี้แล้วเราอยากจะ จัดมุมให้ ให้ขอบมันหายไปนะครับกล้องกลางเนี่ย Zoom crop เข้าไปปุ๊บ ประมาณนี้ อ่ะนี่คือกล้องกลางเหลือขอบซ้ายขวาไม่เป็นไร จริงๆจะเอาให้หลุดขอบซ้ายขวาก็ได้ แต่เราก็ต้องอย่าลืมว่าตอนนี้ background เป็นสีเขียวนะครับดังนั้นเราอย่า auto white balance นะไม่งั้นหน้าเราม่วงชมพูแปลกๆไปเลยนะครับเราล็อก white balance ไปด้วยซึ่งเราล็อกไปแล้วตั้งแต่แรก อ่ะ ตอนนี้เรา Zoom มาแค่เท่าไหร่เองยี่สิบแปดนะครับเรายังสามารถลด F ได้อยู่นะครับลด F ได้นะครับเราจะได้ไม่ต้อง ดัน ไอ เอส โอ ไปสูงนะครับนี่ลดลงมา ปึ๊บ trick อีกอย่างหนึ่งกล้องเนี่ยถ้าเกิดต่อไฟตรงนะครับเราตั้งค่าอะไรไว้เสร็จแล้ว เราปิดก่อนรอบหนึ่งเพื่อให้มันบันทึก ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดว่ามีใครไปเดินเตะปลั๊กปุ๊บเรามานั่งเซตใหม่หมดเลยนะครับเปิดออกมาอีกทีก็จะได้ค่าเดิมสมมุติว่า อ่ะประมาณเนี้ย ภาพกว้าง แล้วก็อีกมุมหนึ่งกล้องที่สองเป็นภาพแคบนะครับภาพแคบอ่ะสมมุติภาพแคบมุมนี้ อ่ะสมมุติประมาณนี้ เซตไว้ก่อน ต่อไปเราจะตัด GreenScreen สมมุติว่าผมมีไฟล์วิดีโอ background อยู่นะครับ ผมเป็นไฟล์นี้แล้วกันเป็นไฟล์วิดีโอ background เนี่ยอ่ะ Cyberpunk นะครับ ผมเอาไฟล์วิดีโอนี้เข้ามาใน โอ บี เอส ปึ๊ด นี่ กดส่งไปอันนี้คือไฟล์วิดีโอที่เราจะเอามาเป็น background อ่ะเต็มจอไปก่อนขยับให้มันเต็มจอแล้วกด transition แล้วผมลากมันลงมาข้างล่างอ่าให้มันอยู่ layer ล่างสุดนะครับกดส่งไปทีนี้เราจะตัด GreenScreen เรามาที่ Video Capture Device ครับก็คือซอสภาพของเรา คลิกขวาไปที่ฟิลเตอร์อ่าเราเลือกฟิลเตอร์ที่เราใช้เนี่ย filter effect นะครับเป็นฟิลเตอร์ของภาพไม่ใช่ audio effect filter นะต้องเป็น filter effect ที่มันจะเกี่ยวข้องกับภาพก็คือกดบวกไปที่ chroma key อ่า chroma key กดปุ๊บกดโอเคสีเขียวจะหายไปเลย อ่าพอสีเขียวหายปุ๊บมันก็จะเป็น
สวัสดีเรา active
อ่าภาพจาก background ที่เราเอามาละ เห็นไหมครับ เนี่ยภาพจาก background ของเราที่เราเอามา อ่ามันมันไม่เต็มใช่ไหมเพราะเพราะอะไรเพราะว่า อ่าเนี่ยเรายัง Zoom ไม่สุดซึ่งจริงๆถ้าเรา Zoom สุดเนี่ยมันก็จะ crop เข้าไปอีกเดี๋ยวผมลอง Zoom เข้าไปดู แบบนี้ครับนี่สมมติเนี่ยถ้ากว้างสุดมันจะเป็นแบบนี้
แบบนี้อีก
อ่า แต่แต่ที่แต่ที่เราจัดหน้าเนี่ยคือเราจัดให้มันแบบให้
ให้สีเขียวนั่น
ให้มันเก็บขอบทั้งหมดอ่านั่งคุยกันก็จะเป็นแบบนี้ หรือจริงๆแล้วเราอาจจะทำให้เต็มโดยการ crop ก็ได้นะครับสมมุติว่า เรากว้างประมาณนี้ เราอยากได้ภาพกว้างไงแล้วเราแค่ตัดขอบออกไป อ่า
แบนหมดเลยแต่ง
เราตัดขอบใน โอ บี เอส ได้นะครับก็คือเราทำแบบนี้ครับสมมุติว่าเป็นวิดีโอนี้นะเราคลิกขวาครับเราเลือกฟิลเตอร์เหมือนกัน แล้วก็เราเลือกกดบวกครับ เราเลือก crop slash path ปึ๊บ กดโอเค ทีนี้เราจะตัดซ้ายขวาออกสมมุติผมตัดออกทีละสองร้อยแล้วกัน ขวาอีกสองร้อย ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า อ่า แต่ว่ามันยังเห็นขอบข้างล่างตรงนั้นก็คือขอบของ GreenScreen ซึ่งตัดออกก็ดีข้างล่างอ่า bottom อ่าอีกประมาณร้อยหนึ่ง ก็ตัดออกได้แค่นั้นเองอ่ะขาก็จะหลุดไป ซึ่งไอ้ขาหลุดอะไรเนี่ยเราสามารถขยับไปไว้ตรงไหนก็ได้หดหดย่อขยาย ตรงไหนก็ได้ เนี่ยไว้มุมนี้ก็ได้ครับผมอาจจะสร้าง scene duplicate scene นะครับ duplicate scene อีก scene หนึ่ง ปึ๊บ scene ที่สอง scene แรกเนี่ยผมอาจจะให้เป็นตัวใหญ่หน่อย แล้วก็ scene ที่สองก็จะเป็นอยู่ตัวเล็กอยู่มุมขวา ก็ทำได้ นะ ใช่ครับใส่โลโก้ก็ได้ แล้วก็ มุมกล้องก็ตัดสลับได้ เพราะตอนนี้เรามีสองกล้องส่องอยู่ คือถ้ามันสว่างเกินตรงเนี้ยกล้องเนี่ยเราลด ไอ เอส โอ ออกได้ อืมประมาณนี้ อันนี้คือถ้าเกิดจะตัด GreenScreen ตัดง่ายๆแค่นี้เลย แล้วก็ ตรงกลางก็ดูไม่มีร่องรอยรอยต่ออะไรชัดเจนมากนะ ไปอีกกล้องหนึ่ง โอเค อ่า ตัดอีกกล้องหนึ่งเทสสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เย่ เห็นนะครับ <laughs> อืมหน้าเนียน อ่ะนี่คือ GreenScreen ถ้าเกิดว่าผมเอา GreenScreen ลง มันก็จะเป็นแบบนี้
เป็นรูโบ
<laughs> เป็นรูโบ ลองนะ เนียนนะเนียน
เนียนมาก
เนียนอยู่น่าจะเนียนอยู่ละอืม ขึ้นอยู่ รอยต่อไม่ค่อยเห็น
เป็นสองอันใช่ไหม
ใช่ครับ จริงๆถ้าจัดไฟดีๆกว่านี้หน่อยไอ้เงาตรงนี้จะหายไปเลย พอดีว่าไฟเหลือแค่นี้